สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้มารีวิวไอตัว รุ่นลากจูงนะครับ คันนี้ส่งนครราชสีมานะครับ ยางหลังเป็นขอบ 16 นะครับ ยางหน้าเป็นขอบ 12 นะครับ 500-12 นะครับ เป็นรุ่นลากจูงนะครับ คันนี้โครงเกียร์เป็นของ อยุธยาน่าจะอยุธยาแท็กเตอร์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนลูกค้าไม่ได้นำเครื่องมานะครับอันนี้เครื่องผมนะครับขี่มาขึ้นรถพ่วงนะครับ ก็ส่งพรุ่งนี้นะครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ 29,000 นะครับ 29,000 นะครับ นี่นะครับลากจูงนะครับก็คือใช้งานลากจูงได้ อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ช่วยเลี้ยวนะครับช่วยเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วยเลี้ยวซ้ายนะครับก็คือในกรณีที่เราต้องการเลี้ยวแคบๆนะครับพื้นที่แคบนะครับ ก็มี พ่วงท้ายนะครับ ก็ลากจูงไม่มีอะไรเยอะครับมีแค่นี้นะครับ เอาไปใส่เครื่อง RT 110 นะครับ RT 110 ก็ส่วนอื่นก็ เบรกกับคลัตช์ แค่นั้นนะครับ ยังเป็นระบบ2สายพานนะครับก็คือ2ช่วงนะครับสายพาน2ช่วงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ช่างเก่งบรบือนะครับ 082 นะครับ 3000 นะครับ 910 นะครับ 082-3000-910 ถ้าชอบก็โทรมาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม